องนะคะ จังหวัดขอนแก่นเลือกซื้อเลือกรับผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีขาวดำค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเซตนี้ 990 บาทเซตนี้ 990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดผ้าไทย ราคาชุดละ 980 บาท 990 บาท วันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะโปรสุดคุ้มนะคะ ของแถม 3 ชิ้นของแถม 3 อย่างตามที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ คุณลูกค้านะแล้วก็มีริบบิ้นไว้อะไรสีดำตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีกระเป๋าอเนกประสงค์ใบใหญ่ ๆ แบบนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกรับเข้ามาได้เลยนะคะ มูลค่าของแถมวันนี้ 210 บาท แถมให้ฟรีเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นของแถมนี้จัดถึงแค่วันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจกำลังมองหาผ้าตัดชุดเนาะสั่งซื้อตั้งแต่เดือนมกราคมนี้ได้เลยคุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ มีหลากหลายเดือนใช่ไหมกุมภามีนาเมษาพฤษภาอะไรใดๆ คุณลูกค้าได้การ์ดอะไรมาแล้วคุณวันนี้นะคะ ขออนุญาตคุณลูกค้าจ๋าวันนี้จัดโปรให้เลยนะคะ ตลอดเดือนมกราคมนี้นะคะ เป็นโปรปีใหม่นะคะ ที่ของแถม 3 ชิ้นแบบนี้นะคะ แถมให้นะคะแค่นะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ เป็นโปรปีใหม่ให้เท่านั้นนะคุณลูกค้าคะดังนั้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเลือกดูเลือกชมได้เลย เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าได้เลยนะคะ กดไปที่รูปคู่รูปโปรไฟล์ของเราตอนนี้ได้เลย เข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยรีวิวสินค้าที่มีมากกว่านะคะ 14,000 รีวิว อยากดูอยากช็อปนะคะ ผ้าตัดชุดเซตไหน เลือกซื้อเลือกรับได้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอะไรคะไปต่อคิวไว้เลย ไปต่อคิวสั่งตัดไว้ได้เลยนะคะ กับช่างของคุณลูกค้าที่เป็นช่างส่วนตัวหรือว่านะคะ เราเป็นช่างเองใช่ไหมคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้านะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าแล้วนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย เป็นตัวอย่างให้คุณลูกค้าดูใช่ไหมแล้วก็พอนั้นก็คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้ากับร้านของเราให้กับคุณลูกค้าต่อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ ผ้าฝ้ายค่ะ รุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายสวยค่ะ สีขาวดำสีขาวดำเพราะว่าถ้าสีดำจะเป็นผืนนี้ เพราะถ้าบอกว่าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำจะเป็นผืนนี้นะ จะเป็นเซตนี้นะพี่จะเป็นเซตนี้นะคะ แต่ถ้าบอกว่าสีขาวดำจะเป็นเนี่ยเซตที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้ค่ะ เหมือนที่คุณพี่ปองทิพย์เลือกซื้อเลือกรับสีขาวดำได้เลยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจกำลังมองหาผ้าตัดชุดใช่ไหมแล้วมันต้องใช้ได้ใช้แน่นอนตลอดปีไปจนถึงเดือนจะไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมของปีนี้ใช่ไหมคะอันนี้เพิ่งจะเดือน1เดือนพฤศจิกายนนะคะเดือน11เลยนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีชุดดำคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาผ้าตัดชุดอยู่วันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆจัดโปรสุดพิเศษให้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกรับเข้ามาได้เลยนะคะเซตนี้นะคะจากปกติ 1,180 บาท วันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีขาวดำค่ะ 990 บาท 990 บาท รวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นของแถมที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้นะคะ จัดนะคะในช่วงนะคะจัดโปรโมชั่นนะคะ แค่ในช่วงเดือนมกราคมนี้เท่านั้นคุณลูกค้าขาโปรปีใหม่โปรปีใหม่ของเราคุณลูกค้าขาหมดเขตวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ คุณลูกค้าขาไม่ได้ต่อโปรให้นะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าคุณลูกค้านะคะ ต้องได้มีเนาะยังไม่ทันได้ตัดชุดใหม่ใช่ไหมมีชุดดำอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีชุดใหม่คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะติดต่อเลือกช็อปได้เลยนะคะ 089 041 6008 ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าเตรียมกระดาษปากกาจดเลย เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้เลย คุณลูกค้านะคะ ชอบนะคะ สินค้ารุ่นไหนแบบไหน อยากได้ผ้าตัดชุดลายอะไรสีอะไรราคาเท่าไหร่จดไว้เลย โอเคนะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจโทรเข้ามานะคะ หรือว่าสแกนที่ QR code นะคะ ที่อยู่ทางหน้าจอตอนนี้ได้เลย ขอบพระคุณค่ะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นำมากดเพิ่มเพื่อนด้วย QR code สแกนที่ QR code เรียบร้อยแล้วกดเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม เซตนี้ค่ะพี่ 990 บาท ผ้าตัดชุด ผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีขาวดำคุณลูกค้าท่านใดสนใจ เลือกซื้อเลือกรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะนำไปตัดเป็นผ้าถุงจะนำไปตัดเป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงที่อยู่ในหุ่นจะเป็นกระโปรงทรงหางปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะเป็นผ้าถุงนะ ผ้าถุงสวยๆผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างที่นุ่มใส่อยู่เหรอเป็นผ้าถุงสำเร็จ เป็นผ้าถุงสำเร็จที่สามารถนะคะ ขยับตะขอได้ด้วยนะคะ ที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงสำเร็จที่สามารถขยับตะขอได้ด้วยไม่มีซิปนะ ไม่ได้เป็นซิปข้างซิปหลังอะไรใด ๆ เป็นรูปแบบนะคะ งานเย็บ เป็นรูปแบบงานตัดเย็บพรีเมียมคุณลูกค้าขานะคะ ใช้เทคนิคนะคะ การตัดเย็บงาน pattern พรีเมียมแล้วก็นะคะ การตัดเย็บ พิเศษใช่ไหมแล้วนะคะ ขยับตะขอใช้ตะขอนะคะใช้ตะขอเป็นแบบในส่วนของรายละเอียดของรอบเอวอย่างเงี้ยค่ะรอบเอว28 30 32 ใส่ด้วยกันได้ประมาณนี้เลยนะคะ สามารถขยับตะขอได้ด้วยนะคะ เผื่อเราแบบว่ารู้สึกแบบช่วงนี้ทานเยอะใช่ไหมรู้สึกแน่นๆนิดนึงเราก็ขยับตะขอออกได้นะคะ คุณลูกค้านะ ขยับเข้าขยับออกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจ อยากให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วย ยินดีค่ะคุณพี่คะเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ สั่งซื้อเฉพาะผ้าลายตรงนี้เพราะว่ามีเสื้อสีดำอยู่แล้ว 690 บาทค่ะ1ผืน 690 บาท 1ผืน 690 บาท คุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนมูลค่า 100 บาท แถมให้ฟรีด้วยนะ ซื้อได้ค่ะ เพราะว่ามีเสื้อสีดำอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามีเสื้อสีดำอยู่แล้วอยากได้เฉพาะผ้าลายไปตัดผ้าถุงใช่ไหมอยากได้เฉพาะผ้าลายไปตัดกระโปรงใช่ไหมคะเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยหรือว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดให้อยากตัดเป็นแบบไหนคะอยากตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จติดซิปข้างอยากตัดเป็นกระโปรงหางปลาอยากตัดเป็นกระโปรงทรงเอหรือว่าอยากตัดเป็นผ้าถุงนะคะรุ่นพิเศษนะคะแบบขยับตะขอได้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยทราบรอบเอวของตนเองไหมนุ่มใส่รอบเอว30ค่ะสะโพก40ค่ะความยาวสุดผ้าได้ถึง37นิ้วนะความยาวสุดผ้าได้ถึง37นิ้วค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้สวยมากผืนนี้สวยมากสีขาวดำค่ะพี่ผืนนี้สีขาวดำใช่เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดสวยๆวันนี้ค่ะผ้าพื้นนะคะก็เป็นผ้าฝ้ายนะผ้าสีพื้นนะคะสีดำตรงนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้านะคะที่ชอบเนื้อฝ้ายระบายอากาศดีเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะเห็น QR code ตรงนี้นะคะสามารถนำโทรศัพท์นะคะมาสแกนที่ QR code นะคะตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกรับเข้ามาได้เลยถ้าเป็นสีขาวดำมันก็จะทำให้เห็นลายผ้าเพราะว่าถ้าเป็นสีดำจะเป็นลายผ้าที่อยู่ในผืนผ้าเห็นไหมคะเพราะว่าเป็นสีดำดำทอดำเห็นไหมคะดำทอดำก็จะเป็นสีแบบนี้แต่มีลายนะแต่มีลายอยู่ในผืนผ้านะคุณลูกค้านะแต่ถ้าเป็นสีขาวดำนะคะก็เป็นลายในผืนผ้านี่แหละแต่จะเห็นลายผ้าเพิ่มเติมเพราะว่าอะไรคะเป็นสีขาวกับสีดำนั่นเองเนาะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกรับเข้ามาได้เลยจะรับเฉพาะผ้าลายตรงนี้1ผืน690 บาทหรือว่าจะเลือกซื้อเลือกรับนะคะเฉพาะผ้าสีพื้นใช่ไหมเป็นผ้าไหมเป็นผ้าฝ้ายค่ะเป็นผ้าฝ้ายทอมือ2ตะกอสีค่ะสีดำค่ะสวย คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกรับได้เลยนะคะคุณลูกค้าชอบนะคะแบบไหนคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะคะสำหรับนะคะผ้าพื้นตรงนี้ค่ะราคาชิ้นละ490 บาทขนาดหน้าผ้า100ความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรสามารถนำไปตัดเสื้อได้1ตัวหรือว่าจะนำไปตัดผ้าถุงหรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงเลือกตัดได้1อย่างแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นวันนี้เรามีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีด้วย
พี่เพชรสวัสดีครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สวยเนาะ สวยมากเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย
น้ำทะเล
089 041 6008
จ้าจ้า ได้
ได้เลย
ได้ครับ900 900เอ้ย690 บาทครับ
โอเค จ้า
จ้า
โอเคไลน์อะไรดีคะ <laughs> ขอบพระคุณนะขอบพระคุณพี่เพชรนะคะขอบพระคุณมากๆเลยเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลย 0890416008นะ
โอ้น้ำทะเลดอกน้ำทะเล เนี่ยโอเคครับขอบคุณครับ
0890416008นะ
ขอบคุณหลายๆครับพี่เพชร
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวมีของแถมให้คือเก่าเด้อ
<laughs>
บ่เป็นหยัง
เออเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
หมดถามอยู่แล้วเอาพี่เพชรก็ไปแจกต่อก็ได้ดอกเอาไป
<laughs>
ไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณเช่นกัน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่เพชร
ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนี่ไงกระเป๋าที่นุ่มจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าสีพื้น 490 บาท เป็นไงสวยไหม นี่ค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่เพชรอยากได้ลายอะไรคะ
พี่คุณแก้ว
พี่กุลแก้วเนาะ โอเค เดี๋ยวจัดกัน
ฟ้าน้ำทะเลครับ
ได้จ้า ได้จ้า เดี๋ยวนุ่มจัดการให้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 ไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา ขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าต้องการผ้าไทยนะคะ ที่เป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย จากนั้นค่ะ อันต่อไปนะคะ คุณลูกค้าอยากได้ลายอะไร อย่างเช่นนะคะ พี่เพชรนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลูกค้าประจำของเรานะคะชอบนะคะ รอบนี้นะคะ รับลายพิกุลแก้วสีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้ ราคาผืนละ 690 บาท คุณลูกค้าสามารถบอกแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้รวมไปถึงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เข้าไว้ได้เลย แต่ถ้าเป็นคุณลูกค้าเก่าลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่ก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ขอเพียงแค่โทรเข้ามาสั่งแค่นั้นเอง เดี๋ยวทางร้านของเราจัดส่งให้จัดส่งสินค้าของเรารวดเร็วทันใจภายใน 2-3 วัน คุณลูกค้าขา 2-3 วันไม่เกิน 4 วันแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยเนาะสวยผืนนี้สวยค่ะ สีดำค่ะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำก่อนนะ โอเคนี่ค่ะ เพราะว่าผ้าฝ้ายนะคะ ลายแพรวาเราจะมีอยู่2เซตค่ะ จะมีสีขาวดำแล้วก็สีดำอยู่ที่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะชอบนะคะ รูปแบบไหนแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าชอบเนื้อฝ้ายนี้แนะนำเลย แต่ถ้าชอบเนื้อฝ้ายนี้แนะนำเลยค่ะพี่ สวยเนาะเห็นไหมนี่ค่ะ สีดำค่ะผืนนี้จะเป็นสีดำมีลายในตัวสัมผัสแล้วรู้เลยว่ามีการทอนะคะ มีงานทออยู่บนผืนผ้าที่เราสวมใส่อยู่ สวยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเซตนี้ 990 บาท เซตนี้ 990 บาท จากปกติ 1,180 บาท วันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาท เท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงของขวัญของฝากโปรสุดคุ้มของเราวันนี้ คุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแล้วคุณลูกค้ายังจะได้รับของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้นะคะ กับทุกๆท่านนะคะ ช่วงโปรปีใหม่แบบนี้ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีของขวัญของฝากจัดให้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลย ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ ทราบว่าชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนแล้วโทรมานะพี่ 0890416008 ค่ะอยากได้ผ้าไหมอยากได้ผ้าฝ้ายบอกได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยเห็นไหมวันนี้ก็คุมโทนด้วยแบบสีม่วงใช่ไหมวันเสาร์สีม่วงไงวันนี้วันเสาร์ <laughs> วันนี้วันเสาร์ไงคะวันนี้วันเสาร์สีม่วงใช่ไหมคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็เนาะดูแบบว่าเป็นเฉดสีเป็นแบบ guideline เนาะนิดนึงเนาะวันนี้นะคะที่นุ่มใส่อยู่นะคะก็จะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะแล้วก็เป็นผ้าถุงนะคะผ้าถุง cotton นะคะพิมพ์ลายดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ใส่ดีค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเราก็สามารถ mix and match ใส่ได้เลยวันนี้รู้สึกว่าอากาศจะแบบว่า ร้อนขึ้นใช่ไหมเราก็หานะคะเสื้อผ้านะคะที่แบบว่าใส่สบายเนื้อผ้าเบาสบายแล้วก็ระบายอากาศดีเนี่ยค่ะอย่างเช่นวันนี้ที่นุ่มใส่อยู่เลยนะคะเราก็เลือกเป็นแบบว่าเป็นแขนสั้นเนาะความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้วค่ะเป็นทรงคอนะคะเป็นทรงคอกลม V แบบนี้ค่ะคุณลูกค้านะแล้วก็เป็นกระดุมห่วงค่ะส่วนใหญ่เสื้อที่นุ่มใส่จะเป็นเสื้อกระดุมห่วงเพราะว่าอะไรเสื้อกระดุมห่วงคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถขยับกระดุมได้นะถ้ารู้สึกว่าแน่นนะคะมันแน่นไปคุณลูกค้าก็ขยับเข้าขยับออกได้เช่นเดียวกันทำไมนุ่มถึงตัดเป็นกระดุมห่วงนุ่มชอบแบบนี้แหละเราสามารถขยับกระดุมได้นะคะแล้วกระดุมก็เป็นกระดุมผ้าไหมด้วยกระดุมปั๊มที่เป็นผ้าเดียวกับเสื้อนะคะที่เรานำมาตัดด้วย
ครับมาส่งได้เลยค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้จากร้านแม่มารีผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยเนาะดูสิผืนนี้สีดำค่ะผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำค่ะพี่ผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำจะสวยใช่ไหมสุดคลาสสิกเลยสวยมากสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกรับได้เลยสั่งซื้อเฉพาะผ้าลาย690 บาทสั่งซื้อเฉพาะผ้าลายผืนนี้สีดำเนาะสีดำผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำ690 บาทคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะได้รับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้นะคะสามารถนะคะร้อนๆแบบนี้คุณลูกค้าก็คุมนะคะกันลมกันแดดได้ด้วยนะคะหรือว่าหนาวๆเราก็มาใช้เป็นผ้าพันคอนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะสะดวกซื้อเฉพาะผ้าลายอย่างเดียวก็ได้รับเฉพาะผ้าสีพื้นนะคะที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะทอมือ2ตะกอนะสีดำ490 บาทหรือว่าจะรับเป็นเซตคะถ้ารับเป็นเซตนะคะวันนี้จัดโปรสุดพิเศษให้นะคะถ้ารับเป็นเซตนะคะวันนี้นะคะจัดโปรสุดพิเศษให้คุณลูกค้าขาสวยสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋ารับเป็นโปรสุดพิเศษวันนี้จากปกติ 1,180 บาทวันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่990 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะเซตนี้ค่ะผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีดำขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้นะคะที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่นะคะคุณพี่ปองทิพย์ค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดขอนแก่นเลือกซื้อเลือกรับผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวาสีขาวดำเซตนี้ 990 บาท รวมไปถึงของขวัญของฝากที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีริบบิ้นสีดำนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแล้วก็นี่เลยกระเป๋าอเนกประสงค์ใบใหญ่ๆแบบนี้ความสูงถึง 8.5 นิ้วสามารถนำไปใส่โทรศัพท์ได้ด้วย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม ชื่นชอบผ้าไทยอยากได้ผ้าตัดชุดนำไปใส่นำไปใช้งานในงานอะไรสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายลายแพรวา สีขาวดำเซตนี้นะคะ